กราบสวัสดีชาว FC Mobile นะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปตอบคำถามให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ถามเข้ามาบ่อยที่สุดนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจสามารถกดดูรายละเอียดใต้คลิปกันได้เลยนะครับนะผมปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับวันนี้ผมมี2คำถามด้วยกันนะหลักๆเลยมี2คำถามนะครับคำถามแรกนะครับก็คือ หน้าแลกเปลี่ยน OVR 95 จะมาไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมนะแล้วก็คำถามที่2นะครับ แลกเปลี่ยนโรเบโต คาร์ลอสใช้งบประมาณกี่ M นะครับผมนะ แล้วก็จะมีคำถามพิเศษเลยนะครับนะคือมันหลุดออกมาผมไม่รู้แหละว่าใครเป็นคนทำออกมาแต่ว่าผมก็เลย หยิบจับขึ้นมาพูดให้กับพี่น้องๆได้ฟังนะครับผมนะเกี่ยวกับเรื่องที่โอนเวลนะครับที่โอนเวลนะโอเคเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับเราจะพูดช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยขอเข้าเรื่องกันก่อนนะครับเรื่องนักเตะ แลกนักเตะ OVR 95 นะครับผม ระยะเวลาตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ผมอัดคลิปเลยนะครับเหลือระยะเวลาอยู่อีก15ชั่วโมงนะครับ15ชั่วโมงคือจะหมดหน้าแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะที่มันจะมาพร้อมกับหน้าแลกเปลี่ยน93 94 นะครับ93 94 นะก็จะหมดนะครับผมนะ แล้วก็หน้าแลกเปลี่ยนที่จะมาแทนนะครับก็คงจะเป็นแลกนักเตะ UTOTY OVR 96 97 นะครับนะซึ่งระยะเวลาของมันก็พอดีเลยนะสำหรับกิจนี้ครับที่จะหมดลงนะครับอ่ะยังไม่หมดนะครับกิจนี้ยังไม่หมดนะ กิจนี้นะครับระยะเวลาเหลืออีก10วันนะครับ10วันอ่ะก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับอาทิตย์กว่าๆนะ ก็นั่นแหละครับนะหน้าแลกเปลี่ยนที่จะมาแทนนะครับก็จะเป็นนักเตะ OVR 96 97 นะถ้าไล่เรียงจากลำดับมันก็น่าจะใช่นะครับนะเพราะว่า 95 มาแล้วแล้วก็จะเป็น 93 94 นะครับต่อไปก็จะต้องเป็น 96 97 นะครับนะส่วนใครที่จะเตรียมเรื่องตัวอะไรนะครับก็ลองไป คิดคำนวณดูนะครับว่าการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงไหมต้องไปดูราคาของนักเตะ OVR 96 97 ด้วยนะครับนะ แลกมาแล้วจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับจะขาดทุนหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องให้พี่ๆน้องนะครับไปคิดวิเคราะห์กันเอาเองนะครับผมนะ แล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าคำถามที่มันตรงตัวนะครับนักเตะ OVR 95 จะมาไหมก็ มีโอกาสนะครับนะเพราะว่าระยะเวลากิจมันยังไม่หมดนะครับนะมีโอกาสนะครับต้องรอดูหลังจากแลกเปลี่ยนนักเตะ OVR 96 97 นะครับก็น่าจะมีมาอีกครั้งหนึ่งแหละนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ใครรออยู่ก็ รอเตรียมตัวไหลได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมคำถามแรกนะโอเคน่าจะมานะครับน่าจะมาคาดว่าน่าจะมานะแต่ 96 97 ต้องมาก่อนนะครับผม คำถามที่2นะครับเกี่ยวกับแลกโรเบโตคาร์ลอสนะครับใช้งบประมาณกี่ M นะครับกี่ M นะ อันแรกเลยนะตัวอะไรช่องแรกนะครับอันนี้ทุกคนมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับตัวที่2ตัวที่2อันนี้ก็น่าจะหาไม่ยากนะครับนะช่องที่2เนี่ยน่าจะมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ ช่องที่3นะช่องที่3นะที่จะต้องซื้อเลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก OVR 84นะ84ที่ บางคนอาจจะมีอยู่ในทีมอาจจะไม่ต้องซื้อนะแล้วก็เป็นนักเตะของ อิตาลีนะครับย้ำว่าลีกอิตาลีนะครับผมนะ อันนี้ก็อาจจะต้องซื้อนะครับอาจจะต้องซื้อนะครับผมนะ โอเคนะต่อไปช่องที่ 4นะครับนะช่องที่4นักเตะพวกนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะต้องซื้อนะครับนะพวกOVR 87เนี่ย นักเตะบราซิลนะครับนะ แล้วก็เป็นนักเตะ OVR 87 ลีกไหนก็ได้นะครับตัวนี้ก็ต้องซื้อนะครับนะเนี่ย94 ก็ต้องซื้อนะครับนะสำหรับคนที่ไม่มีตัวอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใช้กี่ M นะครับ OVR 88 นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีอยู่ในทีมเลยเนี่ยตัวละประมาณสักล้าน 4 ล้าน 5นะประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้ล้าน4ล้าน5นะครับผมหรือล้านอาจจะประมาณสักล้านหน่อยๆนะครับนะก็ใช้4ตัวอันนี้ก็4ล้านแล้วนะครับประมาณ4ล้านนะ แล้วก็กองหลัง OVR 86 อันนี้ก็ตัวละประมาณเกือบ1ล้านนะครับเกือบ1ล้านย้ำว่าเกือบ1ล้านนะครับเนี่ย OVR 84 นะครับใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อยมากด้วยนะครับผมนะ ต่อไปในส่วนของหน้าที่6นะครับในหน้าที่6เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดนะครับผมนะก็ต้องไปดูในตลาดเนี่ยมันจะ ขึ้นเลยนะครับนะเนี่ยถ้าเกิดว่า เอาใครอะ ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ตัวละเท่าไหร่ 4M อันนี้ก็เสียเงินไปแล้วนะครับ 4M นะที่ต้องซื้อนะแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวฟรีก็น่าจะสามารถใช้ได้นะครับตัวฟรีนะ ก็ต้องไปดูนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องลงทุนนะครับผม ต่อไปนะครับนักเตะ OVR 88 เนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้อีกแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเนี่ยบอกเลยว่าเปลืองนะครับ ต่อไปนักเตะของลาลิก้าสเปนนะครับลีกของลาลิก้าสเปนนะครับ OVR 86 ขึ้นไปนะ3ตัว ก็ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อนะครับ อันนี้ใช้นักเตะ OVR 83 นะครับผม ต่อไปหน้าที่7นะครับหน้าที่7อันนี้ใช้นักเตะ OVR 89 4 ตัวนะครับ4ตัวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับสายฟรีอาจจะไม่มีก็ต้องซื้อนะครับต้องซื้อนะอันนี้ใช้87 7ตัวด้วยกันนะครับนะ อ่ะ ต่อไปนะครับหน้าสุดท้ายนะนักเตะ OVR 92 อันเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวที่ขายไม่ได้ที่มีอยู่ในทีมนะอย่างสมมุติว่า คุณมี ซาเนตินะครับหรือจะเป็นมาลดินี่คุณไม่ใช้คุณก็เอามาแลกได้เลยนะครับนะ แล้วก็นักเตะ OVR 91 นะครับ2ตัว2ตัวอันนี้สามารถใช้ตัวที่ ซื้อขายไม่ได้ได้ด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีก็ต้องลงทุนนะครับนะ อันนี้ใช้นักเตะ OVR 92 ตัวนะครับ เหมือนกันครับตัวซื้อขายไม่ได้ก็ เอามาแลกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นักเตะ OVR 88 ครับอันนี้ใช้ทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับผมจะมาสรุปคร่าวๆเลยนะครับนะ งบประมาณที่ต้องใช้นะสำหรับคนที่ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ40ถึง 50M นะครับ40ถึง 50M แล้วก็นะครับผมจะบอกว่า ควรแลกไหมนะครับควรแลกไหมผมแนะนำว่าสำหรับคนที่สมมุติว่าคุณมีเงิน 50M นะ คุณไม่ต้องแลกครับ ไม่ต้องแลกย้ำว่าไม่ต้องแลกเลยนะโอเคขอกดรับเงินกันหน่อยนะครับนะ ขายตัวอะไรไว้นะครับนะ ตำแหน่ง LB นะครับ LB งบ 50M เลยนะคือไม่ต้องแลกนะครับคุณไปเอาเตโอร่างนี้เลยเนี่ยคุ้มค่ามากเลยเนี่ย 50M นะครับคุณได้เตโอเม็ดม่วง OVR 97 นะครับคุ้มมากคุ้มมากนะครับคุ้ม หรือคุณจะเอาเดวี่ก็ได้นะครับนะเดวี่งบ 50M นะครับ อาจจะได้สักเม็ดน้ำเงินก็แล้วกันนะแต่ถ้าเกิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ คุณไปเอาเตโอร่างนี้เลยนะครับกิจไลวอลเนี่ย คุ้มมากนะครับนะหรืออยากได้การ์ด TOTY ก็ได้นะครับงบ 50M เนี่ย พอดีเป๊ะเลยนะครับนะพอดีเลยนะแล้วก็ได้มัสเคตัวฟรีมาก็เอาไปตีบวกใช้ได้สบายนะครับนะไม่ต้องไปแลกไม่ต้องเสียเงินไปแลกนะครับผมนะโอเคนะหรือใครจะเลือก ที่จะแลกก็ได้เช่นกันนะครับใครที่ชอบโรเบโตคาร์ลอสนะครับ คำถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับส่วนเก่งมันก็เก่งนะครับแต่หนึ่งเลยคือตัวมันเล็กนะครับตัวมันเล็ก จังหวะที่แบบว่าลูกเปิดโหม่งนะครับมันชอบเข้าไปยืนแทนตำแหน่งเซนเตอร์นะครับนะแล้วตำแหน่งเซนเตอร์นะจะดันขึ้นไปประกบตัวอื่นนะครับทำให้โรเบโตคาร์ลอสนะครับจะเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับเรื่องการเปิดโหม่งนะครับเสียเปรียบแน่นอนนะครับนะ ID หลักID รองของผมนะครับขออภัย ID รองของผมนะครับแลกไปแล้วนะหมดประมาณสัก30 กว่า M นะครับแต่ก็มีตัวอะไรอยู่ในทีมแล้วนะแต่ก็หมด30 กว่า M ที่ต้องไปซื้อพวกOVR 92 กับ 91 นะซื้อเต็มๆเลยนะอย่างละ2ตัวก็ซื้อไปทั้งหมด4ตัวนะครับซึ่งมันไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มนะ ที่แลกมาก็เพราะว่าอย่างหนึ่งคือการ์ดมันสวยดีนะครับนะการ์ดมันสวยดีอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับผมนะแนะนำว่าให้ไปซื้อตัวในตลาดเลยจะดีกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความชื่นชอบส่วนตัวก็สามารถซื้อได้นะครับผมมาโอเคนะครับผม ต่อไปนะครับคำถามสุดท้ายเลยอันนี้น่าจะเป็นกระแสดราม่าเลยแหละนะเกี่ยวกับเรื่องที่โอนเวลนะครับนะ ที่โอนเวลนะครับนะที่ผม ได้เป็นรูปมาให้กับพี่น้องได้ดูนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วนะถ้าที่โอนเวลมันจะมีนะครับมันจะต้องมีมาตั้งแต่ รีภาคมาใหม่ๆเลยนะครับนะมันไม่สมควรที่จะมามีในช่วงตัวเกมนะครับมันเดินมาแล้วนะครับนะมันไม่สมควรอันนี้ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่ EA จะทำออกมาในตอนที่แบบว่า กระแสนักเตะราคานักเตะมันกำลังแบบว่ามีการผันผวนปรับเปลี่ยนนะครับนะเอาจริงนะถ้าเกิดว่ามันมีที่โอนเวลมานะคนเทขายกันแบบพรึบเหมือนกิจที่แล้วแน่นอนเหมือนภาคที่แล้วแน่นอนนะครับนะ อันนั้นคือต้องยอมรับว่าสมดุลของภาคที่แล้วมันมีมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ แต่สมดุลของภาคนี้นะครับคือมันไม่มีที่โอนเวลมาตั้งแต่แรก มันก็ไม่น่าจะสามารถกลับไปมีที่โอนเวลนะครับนะ เอาเป็นว่านะครับเราก็ต้องพิจารณากันดูนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมฟันธงแน่นอนไม่น่าจะมีนะครับถ้ามีนะครับ EA ต้องประกาศออกมาเนิ่นๆนะครับแล้วก็ต้องมีประกาศอัปเดตครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับนะสำหรับที่โอนเวลนะครับผมเพราะว่ามันจะมีผลกระทบมากๆเลยสำหรับเรื่องราคานักเตะในตลาดนะครับ บางคนมันมีสายลงทุนสายสุลต่านนะครับนะสายเติมไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างนะครับมีผลกระทบหมดนะครับผมนะโอเคนะครับเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับตัวเกมนะครับถ้าเกิดว่ามันต้องมีมาตั้งแต่แรกนะครับผมมันไม่น่าจะมามีกลางคันแบบนี้นะครับโอเคนะครับนะ จบไปแล้วนะครับในส่วนของ3คำถามนะครับที่ผมเอามาพูดแล้วก็อธิบายให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผมอ่ะ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะโอเคขอถามนิดนึงนะครับขอถามนิดนึงนะ มีใครใช้ UC อยู่บ้างครับตอนนี้นะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับว่า UC ใช้แล้วเป็นยังไงนะอันนี้ผมกำลังพิจารณาอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมของผมขาดกองหน้าอยู่นะครับกำลังพิจารณาว่าจะซื้อ UC ดีไหมนะครับนะเพราะว่า UC ตอนนี้ราคาลงนะครับราคาลงนะราคาน่าจับต้องมากๆเลยนะครับเนี่ย ประมาณสัก100กว่า M นะครับ100กว่า M นะครับนะซึ่งมันก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะครับเก่งเก่งมากๆนะแต่ผมกังวลอย่างเดียวคือเรื่องส่วนสูงนะครับนะ อยากจะถามว่าคนที่เคยเล่นนะครับนะคือมันเป็นยังไงนะครับนะลองรีวิวให้กับผมได้ฟังหน่อยนะครับนะว่าเก่งหรือเปล่านะถ้าเก่งผมจัดเลยนะครับนะโอเคนะครับผมนะ ใครใช้อยู่ก็รีวิวให้ผมฟังหน่อยนะครับผมอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน CookieLand Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ